ดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยเพราะว่า รอให้ งานเริ่มก่อนนะครับถึง ถึงดำเนินการนะครับ ก็ ทางเพจ อื่นของวัดเขาก็ได้ถ่ายถ่ายทอดทาง ภาคพื้นดินไปนะครับทั้งทางเพจครูบาฉ่าย เพจของ หลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมนะครับแต่ว่าของพระสิ้นคิดก็ จะมาเป็น ภาพบรรยากาศ ในส่วนของ ด้านบนนะครับ ทางอากาศให้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณ ไม่นานมากสักสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ทางท่านหลวงตาก็ได้ นะครับให้โอวาท ไปเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากเปลี่ยน มุมมองนะครับ มาฝั่งด้านบนด้วยก็ มาทางนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลานหินขนาดใหญ่ นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนธันวาคมนะครับ พุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลาบ่ายสาม ตรงนะครับก็เป็น เวลาที่นัดหมายไว้นะครับสำหรับ เตรียมประชุมเพลิงนะครับของ สรีระของหลวงพ่อสุเมธ นะครับเป็น พ่อแท้ๆนะครับของ พระอาจารย์ตะวันนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับสัญญาณรีโมทเนี่ย พอดีผมอยู่ห่างนิดนึงเพราะว่าต้องมาอาศัย อินเทอร์เน็ตนะครับที่ทางกุฏินะครับไม่แน่ใจว่าสัญญาณจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ผมบินย้อนกลับมาก่อน นะครับ เพื่อให้สัญญาณรีโมทผมคืนมานะครับ นะครับ คุณฉัตรบัญชาก็ นะครับไม่รู้จะใช้คำไหนครับกับการเกิดดับ พอใช้คำว่าสักวันก็คือวันของเราครับ ท่านหลวงตาสินทรัพย์ก็พูดบ่อยๆนะครับว่า คนตายแล้วไม่ สำคัญนะครับคนสำคัญคือคนที่ยังอยู่นะครับแล้วก็ พระอาจารย์ตะวันก็บอกว่า นะครับ สิ่งสำคัญก็คือก่อนตายนะครับทำอะไรนะครับ ตอนเป็นก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่มุมด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ ซูมเอาเอาแล้วกันนะครับเพราะว่า อยากรักษาสถานะของรีโมทไว้สัญญาณไว้เพื่อให้พี่น้องเรานะครับที่ ชมจากด้านบนเนี่ยได้ได้เห็น นะครับ นะครับเมื่อกี้ก็เป็นส่วนของ พระสงฆ์นะครับที่เดินเข้าไปวางดอกไม้จันทน์ นะครับ นะครับก็ มีทั้ง ญาติโยมนะครับพระสงฆ์ด้วยจากวัดอื่นด้วยนะครับแล้วก็ญาติพี่น้อง เพื่อนต่างๆนะครับของ หลวงตาสุเมธนะครับ ก็มา ร่วม งานวันนี้นะครับ นะครับหลวงตาก็พูดอยู่นะครับว่า เดี๋ยวอีกหน่อยทุกคนนะครับก็เหมือนกันนะครับ ทุกคนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ แบตเตอรี่ผมจะอยู่ได้จนถึง ตอนเผาหรือเปล่าแต่ว่าผมสต็อกไว้อีกก้อนหนึ่งนะครับเผื่อว่า ใช้เวลาในการ ช่วงเวลาที่จุดเพลิง นะครับก็อยากให้เห็นด้วยนะครับ ก็สต็อกแบตเตอรี่มาอีกนะครับ งานใครครับก็งานเป็น พิธีนะครับ ประชุมเพลิงนะครับสรีระของหลวงพ่อสุเมธนะครับหลวงพ่อสุเมธเนี่ยก็เป็น พ่อของพระอาจารย์ตะวันเป็นพระสงฆ์นะครับที่มาอยู่กับหลวงตาสินทรัพย์เรานะครับที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะครับ ก็ท่านมรณภาพนะครับ ด้วยโรคนะครับด้วยโรคนะครับ โควิดลงปอดนะครับ นะครับ ก็ทำการรักษาอยู่ประมาณ อาทิตย์มั้งครับอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับ ส่งตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ที่เมืองอุบลเรานะครับ นะครับเสียงชัดเจนไหมนะครับผมก็มอนิเตอร์เดี๋ยว เสียงได้อยู่นะครับ พอดีผม ต้องมาใช้เน็ตที่ กุฏ กุฏิน้ำนะครับกุฏิลงน้ำปะนะนะครับ ก็ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลมากนะครับ ก็ เพื่อให้ได้เห็นภาพข้างบนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็แม่ชีต่างๆก็ นะครับ ทยอยเดินนะครับ เข้าไป วางดอกไม้จันทน์ดอกไม้จันทน์นะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงความอาลัยครั้งสุดท้าย นะ ฮัลโหล กำลัง Live สดอยู่ ไลฟ์โดนอยู่ อยู่ข้างบนนี่แหละอยู่ข้างบนนี่แหละอยู่ข้างบนฝากแจ้งท่านหลวงตาหน่อยว่ากำลังถ่ายทอดอยู่ด้านบน อ่า โอเคโอเคกำลังถ่ายทอดอยู่ครับเปิดดูได้เลย ครับครับ นะครับ นะครับทางโน้นเขาไม่เห็นผมนะครับว่าทำไมไม่มาถ่ายทอดพอดีผมก็กำลังถ่ายทอดยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับที่เข้ามาพบมาเห็นนะครับก็ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็อย่างที่ เล่าให้ฟังนะครับว่าน้อยที่จะมีการถ่ายทอดโดรนนะครับถ้าไม่ใช่แบบ งานใหญ่ๆบิ๊กๆจริงๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ได้ซื้อนะครับโปรแกรม นะครับเป็นรายเดือนไว้เลยนะครับอยากไลฟ์ตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ได้ความชัดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องความชัดความละเอียดเนี่ยก็ต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตที่เป็น Wi เป็น Wi-Fi นะครับที่ มีความแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเคยลองเชื่อมกับโทรศัพท์แล้วมัน มันไม่สามารถที่จะส่งภาพแบบคมชัดได้นะครับก็เลยจะต้องหา อันนี้นะครับ มีสถานที่นะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ผมมีต้นไม้ใหญ่บังตรงนี้นะครับ นะครับ ซุ้มเสียงก็น่าจะยังพอได้อยู่นะครับก็ อาจจะมีกระตุกกระติกบ้างนะครับวันนี้เมฆเยอะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยผมมา ไลฟ์สดกับครูบาทุยครูบาฉาครูบาดล นะครับ ไม่มีก้อนเมฆนะครับแต่พอช่วง จะประชุมเพลิงเนี่ยก้อนเมฆมาเยอะนะครับ อินเทอร์เน็ตใช้ของ ที โอ ที นะครับ ก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ายไหนนะครับที่มีชุมสายผ่านวัดนะครับเราต้องได้แบบ ใช้ งบประมาณเยอะมากนะครับในการ เดินสายขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องอย่างต่ำก็ต้อง สิบจุดขึ้นนะครับ ก็ได้ใช้บริการทาง ที โอ ที นะครับเป็น เจ้าแรกนะครับที่เขารับเจ้าอื่นเขาไม่รับนะครับเดินสายขึ้นมาให้แต่ว่าตอนนี้ก็มี สาม บี บี นะครับก็เข้ามาคุยอยู่นะครับว่า จะเดินจุมสายขึ้นมาให้อยู่แต่ว่าก็ต้องใช้ของเขาสิบจุด นะครับมันจะไม่มีชุมสายผ่านขึ้นมาทางวัดนะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเดินหลบต้นไม้ต้นนี้ก่อน นะ สัญญาณน่าจะได้อยู่ นะครับเน็ตได้แล้วก็เหลือสัญญาณของ ต้นไม้บางอีกต้นไม้มันเยอะนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ อยู่สูงมากนะครับก็อยู่ ราวๆห้าสิบเมตรเองนะครับจาก ท้องฟ้านะครับ นะครับ ก็พิธีก็ ดูดีนะครับสำหรับทางผมเองก็ มีความรู้สึก การเห็นพิธีเผาศพนะครับที่เป็นแบบ ได้โชว์สรีระอย่างนี้นะครับมัน เหมือนตอนเด็กๆนะครับที่ที่บ้านที่หมู่บ้านนะครับที่ ยังไม่มี เมรุนะครับสมัยนั้นนะครับก็วางแบบนี้นะครับวางแบบนี้เหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ ก็พระ พระสงฆ์อะไรต่างๆนะครับ นะครับก็ นะครับนั่งกระจัดกระจายกันอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นสูงกว่านี้นิดนึงนะครับบินต่ำมากก็ สัญญงสัญญาณก็นี่หน่อยนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ทางด้าน ใกล้พิธีก็หลวงตาท่านก็ นะครับบรรยายไปด้วยนะครับตอนแรกก็บรรยายในส่วนของ ประวัติคร่าวๆนะครับของ ทาง หลวงพ่อสุเมธนะครับแล้วเดี๋ยว ผมก็ จะรอในส่วนของช่วงที่ ประชุมเพลิงนะครับก็ ผมก็คาดเดาว่าเดี๋ยวท่านหลวงตาน่าจะเป็น ผู้อาจจะนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวแทนนะครับที่ เป็นผู้เข้าไปประชุมเพลิงนะครับ เผานะครับ สรีระนะครับ ร่างกายของหลวงพ่อสุเมธ นะครับท่านก็อายุหกสิบสามปีนะครับ นะครับท่านก็อายุหกสิบสามปีหลวงพ่อสุเมธ นะครับ นะครับ แต่ว่าพระอาจารย์ตะวันท่าน ยังมาวันนี้ไม่ได้นะครับก็เลย ให้ท่านหลวงตานะครับ ช่วยทำพิธีแทนก่อน ก็คุณนพรัตน์ก็ร่วมทำบุญมาด้วยหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุครับ คุณยุทธนาขอให้ หลวงพ่อไปสู่นิพพานนะครับ นะครับขอให้หลวงพ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีคุณเพชรนะครับ คุณจักรพงศ์ร่วมทำบุญกับหลวงตาหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณกัญญพัฒน์ขอให้พ่อสุเมธนะครับสู่พระนิพพานนะครับ นะครับ พระสมหมายนะครับอาจารย์สมหมายขอให้หลวงพ่อไปสู่สุคตินะครับ คุณประพัฒน์นะครับขอร่วมบุญงานศพหลวงพ่อสุเมธนะครับเป็น หลวงพ่อของพระอาจารย์ตะวันสองร้อยบาท นะครับ นะครับก็ถ้าท่านไหนก็ถือโอกาสนะครับ ร่วมบุญนะครับเมื่อกี้ท่านหลวงตาก็ได้มอบ นะครับปัจจัยให้กับหน่วยงานต่างๆไปหลายหมื่นบาทแล้วนะครับ นะครับถือว่าเป็นตัวแทนนะครับ แทนครอบครัวของหลวงพ่อสุเมธนะครับ นะครับก็ เอางบประมาณไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป นะครับ นะครับเดี๋ยวยังไงก็ รอ นะครับ ท่านหลวงตาประชุมเพลิงก่อนนะครับ ท่านหลวงตาน่าจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับท่านหลวงตานะครับ นั่งอยู่ซุ้มนี้นะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจอาจจะได้ ไลฟ์สองครั้งนะครับ อาจจะพาดูตอนประชุมเพลิงอีกนะครับดูแล้วถ้าจะรอ ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับอาจจะได้ไลฟ์สดสองครั้งนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเตรียมแบตเตอรี่ไว้ไลฟ์สดอันนึงแล้วก็สำหรับอัดวิดีโออันนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เอาเป็นไลฟ์สดไปเลยดีกว่า นะครับ เนี่ยนะครับ เอ้าประชุมแล้วนะครับประชุมแล้วนะครับประชุมเพลิงแล้วนะครับ นะครับ อืม นะครับ อ่านะครับ ประชุมเพลิงแล้วนะครับ นะครับ ก็ ถือว่าทันพอดีนะครับ ถือว่าทันพอดี นะครับ นะครับคุณเพชรนะครับร่วมบุญด้วยหนึ่งร้อยบาทนะครับพระพุทธชานะครับขอให้หลวงพ่อไปสู่นิพพานนะครับ ขออนุโมทนาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ ภาพทางอากาศวันนี้นะครับ นะครับก็ นี่นะครับ ก็ให้เห็นกันมุมด้านบนไปเลยนะครับ นะครับ นี่ นะครับก็ ประชุมแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เห็น ภาพกัน นะครับ อย่างใกล้ชิดเลยนะครับอยู่ด้านบนนะครับ เราจะลอง ขยับลงนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าจะ สัญญาณจะพอได้ไหมนะครับ นะครับ อ่า
หลวงพ่อสุเมธ แสดงธรรม เป็นสัจธรรม
นะครับ เราก็ได้เห็น กันแบบ จะจะด้านบนด้วยนะครับ นะ
ใช้ระวังที่เอา ธรรมะ หลวงพ่อสุเมธ แสดงธรรม อันเป็นธรรมแท้
ตรงที่ผมอยู่นี่มันมีต้นไม้เยอะนะครับ เนี่ยนะครับ บินวนไม่ได้นะครับกลัวสัญญาณจะหายนะครับช่วงสำคัญนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ หลังจากสนทนาธรรมช่วงสองทุ่มสามทุ่มเสร็จนะครับเดี๋ยว ถ้าไม่ติดขัดอะไรอาจจะพามา Live สดนะครับเก็บ กระดูกนะครับ ของหลวงพ่อสุเมธนะครับเพื่อ ไว้ทำ นะครับ ให้ญาตินะครับไว้เก็บ ไว้ทำพิธีทาง ประเพณีนะครับเพื่อให้รำลึกถึง นะครับ หลวงพ่อสุเมธนะครับ นี่ เดี๋ยวเราดูกัน ซูมดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
แสวงหาประเทศไทย โดนหลอก ผลสุดท้าย ได้เหมือนกันทุกคนคือไม่ได้อะไรเลย
นะครับ ให้เห็นกันแบบจะๆนะครับให้ดูเป็นสัจจะนะครับ ให้ดูเป็นเรื่องของสัจจะ นะครับ เรื่องของความจริง นะครับ ครับ ก็ผมก็ซูมเต็มที่แล้วนะครับ ที่จะเข้าไปให้เห็นใกล้สุด นะครับคุณตั้งใจนะครับร่วมบุญอีกห้าสิบบาทนะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมวันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นการแสดงธรรมครั้งสุดท้าย นะครับด้วยสรีระสังขารของหลวงพ่อสุเมธ นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ อ๋อนี่นะครับ ก็ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะบินกลับก่อนนะครับเพราะว่า อินเทอร์เน็ตก็เอ้ยไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าอะไรล่ะครับ แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะบินลงเองของมันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับคุณเขาทรายนะครับก็ ร่วมทำบุญมานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมถ่ายรูปนะครับขออภัยขออภัย นะครับ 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 โอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวแบตหมดมันลงต้นไม้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนนะครับ ก็อยู่นี่อยู่นี่ โอเคนะครับขอ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ครับสวัสดีครับ